สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Misubishi Attrage 1.2 Glx ปี 2019 นะครับ คันนี้บอกกันเลยว่าคุ้มๆนะครับ ประหยัดน้ำมันนะ เดินทางได้นะครับ ไปดูกันคันนี้เป็นยังไงนะครับ อย่างแรกที่เห็นโดดเด่นเลยนะ คือล้อแม็กนะครับ ขอบ 15 นะ สเปค 205 50 R15 นะครับ นุ่มหนึบแน่นอน เครื่องยนต์ 1.2 นะครับ Eco Car บอกกันเลยว่าประหยัดมากนะฮะ คันนี้ได้ Daylight มาแล้วนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะ กระจกพับไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ ได้ท่อแต่งมา 1 ใบเสียงเล้าๆเลย เดี๋ยวพาดูในท้ายคลิปกัน ภายในกว้างๆนะครับ บอกกันเลยว่านั่งสบายขับทางไกลได้นะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง 80,000 โลเท่านั้นนะฮะ บอกกันเลยว่าใหม่มากนะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อมาในเพจได้เลยนะครับ หน้าจอนะครับเป็นแบบทัชสกรีนนะ บอกกันเลยว่ามีบลูทูธ AUX นะครับ แล้วก็เป็นวิทยุ AM FM นะครับ ครบๆเลยนะฮะ เดินทางไกลมีเพลงฟังสบายๆนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ขับสบายแน่นอนนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สวยๆไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน ใครที่กำลังมองหา Misubishi Attrage อยู่นะครับ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะฮะ ใครที่สนใจติดต่อมาในเพจได้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ